ล่าสุดทางด้านเพนตากอนของสหรัฐอเมริกาค่ะก็กล่าวหานะคะว่าอิหร่านนั้นมีการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันนอกชายฝั่งตะวันตกของอินเดียค่ะซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการโจมตีนอกทะเลแดงด้วยนะคะนอกเหนือไปจากนั้นค่ะอิหร่านเองก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่ามีส่วนพัวพันในการโจมตีของทางด้านของกลุ่ม Houthi นะคะแล้วก็ขู่ว่าจะปิดน่านน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถ้าหากสหรัฐและชาติพันธมิตรนั้นยังคงร่วมมือกันในการโจมตีฉนวนกาซาค่ะ กระทรวงกลาโหมหรือเพนตากอนของสหรัฐได้แถลงเมื่อวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมนะคะว่าเรือบรรทุกน้ำมัน MV เคมพลูโตที่เชื่อมโยงกับอิสราเอลถูกโจมตีในทะเลนอกชายฝั่งด้านตะวันตกของอินเดียซึ่งเกิดจากอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนยิงมาจากอิหร่านและบอกว่าเรือ MV เคมพลูโตที่บรรทุกน้ำมันดิบมาจากซาอุดิอาระเบียมีลูกเรือชาวอินเดีย 20 คนซึ่งกองทัพอินเดียนั้นก็เข้าให้การช่วยเหลือแล้วขณะที่หน่วยปฏิบัติการด้านการค้าทางทะเลของสหราชอาณาจักรให้ข้อมูลนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในน่านน้ำที่ห่างจากเมืองเวราวัลของอินเดียไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราวๆ 370 กิโลเมตรค่ะและไม่มีเรือของกองทัพเรือสหรัฐในบริเวณดังกล่าวซึ่งนับเป็นการโจมตีเรือพาณิชย์นอกน่านน้ำทะเลแดงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสโดยกลุ่ม Houthi ประกาศโจมตีเรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลในทะเลแดงเพื่อกดดันให้อิสราเอลนั้นยุติปฏิบัติการทางการทหารในฉนวนกาซานะคะ ขณะที่ทางฝั่งของอิหร่านค่ะทางด้านของนายฮอสเซนอามี อับดอลลอเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็มีการแถลงที่กรุงเตหะรานนะคะปฏิเสธข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ระบุว่าอิหร่านนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนโจมตีเรือขนส่งสินค้าในทะเลแดงของกลุ่ม Houthi ซึ่งเป็นพันธมิตรของอิหร่านซึ่งอยู่ในเยเมนและบอกว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงอิหร่านไม่เคยสั่งให้ฝ่าย Houthi ทำหรือดำเนินการในทางใดทางหนึ่งแต่ให้ฝ่าย Houthi นั้นตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ของตัวเองว่าต้องการแทรกแซงปัญหาขัดแย้งในฉนวนกาซาแต่เพื่อกดดันให้อิสราเอลยุติปฏิบัติการโจมตีในฉนวนกาซาก็ทำให้กลุ่มบริษัทขนส่งสินค้าทางเรือพากันพักเส้นทางเดินเรือผ่านทะเลแดงและเลี่ยงไปใช้เส้นทางเดินเรือที่ไกลกว่าโดยรอบแหลมทางใต้ของแอฟริกานะคะแต่แน่นอนค่ะการเลี่ยงการเดินเรือแล้วใช้เส้นทางที่ไกลกว่าก็จะต้องคิดค่าใช้จ่ายลูกค้าเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ ด้านพลจัตวาโมฮัมเหม็ดเรซานักดีนะคะผู้บัญชาการประสานงานของกองทัพพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านให้สัมภาษณ์ระบุว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรควรต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการปิดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนช่องแคบยิบรอลตาร์รวมไปถึงเส้นทางทางน้ำอื่นๆหากยังไม่หยุดการโจมตีฉนวนกาซาค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดว่าจะใช้วิธีใดปิดล้อมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพราะว่าอิหร่านเองก็ไม่มีเขตแดนที่สามารถออกสู่ทะเลดังกล่าวได้โดยตรงแต่ก็ได้พูดถึงการก่อตั้งเครือข่ายต่อต้านอิสราเอลกลุ่มใหม่ๆด้วยนะคะ ส่วนความคืบหน้าการตั้งแนวร่วมกับชาติพันธมิตรเพื่อปกป้องทะเลแดงค่ะ ล่าสุดนายจอห์นคอนราดนักข่าวทางทะเลรายงานว่าสหรัฐได้สร้างเรือรบจำนวน 24 ลำ เพื่อใช้สำหรับการสู้รบในพื้นที่ชายฝั่งทะเล แต่ล่าสุดกองทัพเรือสหรัฐก็ประกาศนะคะว่ามีเรือรบไม่เพียงพอที่จะเริ่มปฏิบัติการ Operation Prosperity Guardian เพื่อต่อสู้กับกองทัพ Houthi ในเยเมน ซึ่งถ้าไปดูในรายละเอียดตอนนี้เนี่ยหลายชาติก็เริ่มถอนตัวจากการเป็นแนวร่วมดังกล่าวนะคะ สวนทางกลับฝั่งตรงข้ามสหรัฐอย่างเรือน้ำมันของอิหร่าน รัสเซีย เรือบรรทุกสินค้าของจีน และเรือที่ไม่ใช่ของสหรัฐและยุโรป ต่างได้เสรีภาพวิ่งผ่านทะเลแดงได้อย่างปลอดภัยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ